สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ MWP AUTOPART นะครับผม by Admin Max นะครับผมคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือรีวิวสินค้าใหม่นะครับผมก็วันนี้นะครับผมเรากลับมาการทำการรีวิวนะครับผมตัวหลอดไฟ Halogen นะครับที่จะเป็นหลอดของ Hella นะครับผมที่จะมีค่าแสง 5000K แสงสีขาวนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมจะให้แสงสีขาวแบบไหนความสว่างเป็นอย่างไรนะครับผมก็โปรดติดตามคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมก่อนอื่นขออนุญาตทำการแนะนำนะครับผมใบ certify นะครับผมของทาง Philips นะครับจากทางร้าน MWP AUTOPART นะครับปี 2023 ถึง 2024 นะครับผมซึ่งถ้าหากว่าทางคุณลูกค้าไม่มั่นใจว่าสินค้าเป็นของแท้มีการรับประกันมีมาตรฐานไหมนะครับก่อนซื้อทุกครั้งขอดูใบ certify ทุกครั้งได้เลยนะครับเป็นเอกสารที่สามารถเปิดเผยได้นะครับผม ซื้อสินค้าของดีมีราคาถูกนะครับผมของดีราคาถูกมีมาตรฐานมีการรับประกันนะครับ ซื้อกับตัวแทนจัดจำหน่ายเท่านั้นนะครับผมถ้าไม่มีใบ certify แบบนี้ถือว่าเป็นของปลอมนะครับคุณลูกค้าก่อนอื่นเลยนำไปเก็บก่อน วันนี้นะครับผมเราจะทำการรีวิวสินค้าตัวนี้นะครับผมซึ่งอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นคลิปนะครับว่า เราจะทำการรีวิวตัวหลอดไฟของ Hella นะครับผม PowerBleu นะครับผมแสง 5000K แสงสีขาว White Light Style นะครับผมซึ่งความสว่างจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผมแสงสว่างสีขาวยังไง ไปดูกันที่คลิปนี้ได้เลยครับผม
Hella นะครับผม PowerBleu นะครับผม White Light แสง 5000K นะครับ อันนี้คือจะเป็นหลอดไฟของ Hella นะครับผม Halogen นะครับผม ก็ของแท้นะครับผมแล้วก็กำลังไฟนะครับผมทางหลอดเนี่ยจะรับอยู่ที่ 12V ทับ 55W นะครับผมแต่ถ้าเป็น H4 ก็จะเป็น 12V ทับ 55 ถึง 60W นะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่า H4 เนี่ยมันจะเป็นทั้งไฟสูงและไฟต่ำในหลอดเดียวกัน นะครับ อันนี้คือของแท้มีการรับประกันนะครับผม 6 เดือนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแสงกันก่อนเลยดีกว่าว่าแสงจะสว่างยังไงนะครับ ครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวแสงของตัว Hella นะครับผมแสง 5000K White Light นะครับผมแสงก็จะออกสีขาวประมาณนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมรอดูก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังมีรถวิ่งอยู่ เดี๋ยวเราจะให้เห็นชัดๆเลย ตอนนี้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือถ่ายในรถที่ติดฟิล์ม 60% นะครับ เดี๋ยวรอรถไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะแพลนให้เลย นี่นะครับ ก็จะสว่างประมาณนี้นะครับผมถ้าถ่ายในรถนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู แสงจากข้างนอกกันว่าจะสว่างแบบไหนนะครับ รีวิวแสงนะครับผมตัว PowerBleu นะครับ 5000K ของ Hella นะครับ เป็นหลอด Halogen นะครับ อันนี้คือถ่ายจากด้านนอกรถเลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดูว่า แสงของเขาเนี่ย จะสว่างประมาณไหนนะครับผมเดี๋ยวรอให้ทางผู้ชมรอก่อนนะครับ ต้องเป็นฉากที่แบบไม่มีรถเลย เราจะได้เห็นถึงความสว่างจริงๆของเขาเลยนะครับ ฉากนี้แหละครับผม ตรงนี้ไม่มีรถแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ความสว่างเนี่ยประมาณนี้เลยครับ ถือว่าสว่างอยู่นะครับผมถ้ามองจากด้านนอกรถเนาะ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับทางคุณลูกค้าที่ชอบแสงสีขาวนะครับ แต่เป็น Halogen นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ เพราะถือว่าก็สว่างพอสมควรนะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวทางแอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครั้งหน้าจะมีหลอดไฟหรือมีสินค้าอะไรมารีวิวนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวสินค้าใหม่จากทางแอดมิน by Max นะครับผม MWP AUTOPART สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ